สวัสดีค่ะผู้รักบอนสีทุกท่าน พวกเราคนเลี้ยงบอนสี ก็คงจะเคยนะเลี้ยงบอนสีด่างใช่ไหมคะ ซึ่งอยู่ดีๆด่างของเขาที่เคยกัดสี ก็หายไป ป้ายขาวนี่หาย เคยตกใจไหมคะ เลี้ยงอยู่ดีๆป้ายหายเนี่ยค่ะ หลอดใหม่ต้นใบใหม่ออกมา ป้ายด่างหายหมดเลยไม่เหลือเลย เป็นเหลือใบนี้ใบเดียว ซึ่งเป็นใบเก่านะคะ ตอนซื้อมาก็จะได้สวยงามแบบนี้ แต่พอเลี้ยงไปเลี้ยงมาเอาละสิ ด่างก็หายป้ายก็หาย กลายเป็นเหมือนพริกกับเกลือไปซะงั้นเนี่ยค่ะ หายไปซะอย่างนั้น เราก็จะตกใจกันใช่ไหมคะว่า ตายแล้ว <laughs> บอนเราไม่ด่างไม่ป้ายไม่อะไร จะเป็นพริกกับเกลืออะไรอย่างเงี้ย <laughs> ทุกคนก็คงประสบปัญหานี้นะคะ ก็เลยป้าสุก็ถามเจ้าของสวนเจ้าของสวนบอกว่าเป็นไปได้ถ้าเราอ่ะเพิ่งเปลี่ยนดินใหม่ๆ แล้วหลอดใหม่ที่แทงออกมาเขาอุดมสมบูรณ์มากๆ เขาอาจจะไม่ด่างไม่ป้าย ก็ต้องรอให้เขาโตเต็มที่หัวแก่เต็มที่เขาจะป้ายอีกทีในเมื่อตอนซื้อมาเขาเคยด่างเนี่ยค่ะ เคยป้ายในใบหนึ่งแล้วในต้นหนึ่งเนี่ย ใบต่อไปยังไงก็ต้องป้ายค่ะ ป้ายนิดป้ายหน่อยป้ายอะไรก็จะต้องป้าย จะไม่เขียวแบบนี้ทุกใบ ฟังแล้วก็ใจชื้นกันไหมคะ แต่ป้าสุคงใจไม่ชื้น เพราะว่าเมืองเกาะเกร็ดนี่เป็นบอนที่แพงมาก ถ้าไม่ด่างไม่ป้ายนี่ ก็พริกเกลือเราดีๆนี่เองอะใช่ไหมคะ ก็จะธรรมดามากไป ก็ฟังเจ้าของสวนบอกอย่างนี้ก็ทุกคนก็นะ ถ้าป้ายหลุด ก็รอเขาสักนิดนึง ให้เขาเติบโตอีกหน่อยนึง เพราะเราเพิ่งเปลี่ยนเขาเปลี่ยนดินเขา ขอบคุณที่ติดตามของ